นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมล สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมอสมท 96.5 thinkingradio ทาง YouTube เท่านั้นที่เคารพประจำเช้าวันศุกร์นะครับวันนี้ก็จะเป็น เช้าวันศุกร์ตามปกติที่เราจะทำรายการนี้ 20 นาทีและต่อเนื่องครับเป็นตอนที่ 3 ของรายงานขึ้นปกของนิตยสาร The Economist ว่าด้วยเรื่องกระบวนการต้มตุ๋นหลอกลวงสแกมเมอร์ออนไลน์ เป็นรายงานโดยละเอียด ยาวเหยียดรวมทั้งพอดคาสต์อีก 8 ตอนนะครับผมก็จะสรุป โดยการแปล บทความนำที่สำคัญสำคัญนะวันนี้จะเป็นตอนที่ 3 ว่าด้วยเรื่อง Pig Butchering หรือว่ากระบวนการเชือดหมู ก็จะเป็นบทความ ในบทความที่เขาเรียกว่า briefing นะครับตอนที่ 3 ตอนนี้ เรื่องเชือดหมู briefing นั้นก็หมายความว่าการหลอกลวงต้มตุ๋นหาเหยื่อขุนเหยื่อให้อ้วนเหมือนหมูแล้วก็เชือดคือดูดเงินออกจากบัญชีหลอกล่อต่างๆนานานะครับ รายงานนี้รายงานจากเมืองเอลคาร์ต แคนซัสสหรัฐอเมริกาและมะนิลา ฟิลิปปินส์และเมืองไทยและเมืองเมียวดีและเมืองอื่นๆด้วยก่อนที่จะเกิดเหตุชายแดนไทยที่ ตัดไฟตัดสัญญาณ Wi-Fi 1 สัปดาห์นิตยสารนี้ออกมาในวันที่ 8 กุมภาพันธ์อย่างเป็นทางการนะครับ ในฐานะที่เป็น CEO หรือหัวหน้าผู้บริหารของธนาคารขนาดเล็ก ในรัฐแคนซัส เป็นอดีตประธานสมาคมธนาคารแห่งรัฐแคนซัสหรือว่า Kansas Bankers Association และเป็นอดีตกรรมการสมาคมธนาคารอเมริกัน American Bankers Association นายชานเฮนส์รู้ดีในเรื่องการหลอกลวงต้มตุ๋นออนไลน์ในฐานะที่ตัวเองก็เป็นคนรักครอบครัว และรับเงินเสริมช่วยเป็นนักเทศและผู้ดูแลกิจการของโบสถ์ในชุมชน เขาไม่ใช่คนประเภทจะทำอะไรอะไรแบบบุ่มบ่ามขาดสติยั้งคิด ในฐานะที่เป็นนักลงทุนผู้ชาญฉลาด เขาไม่มีความจำเป็นจะต้องไปสนใจเรื่องแผนการลงทุนแบบรวยเร็ว อันที่จริงเขาก็รวยจากการลงทุนค้าเงินระบบคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าเขามีปัญหามากหลายเรื่อง เกี่ยวกับการบริหารจัดการเอาเงินกำไรที่เขามีอยู่ในบัญชีในเอเชียกลับออกมาใช้ มีเรื่องการทำเอกสารสารพันรายละเอียดที่เขาว่าจำต้องใช้เงินอีกจำนวนมาก ในการผ่านเอกสารถอนเงินคริปโตเคอเรนซีมูลค่า หลายล้านดอลลาร์ออกมาเข้าบัญชีธนาคารในอเมริกาเพื่อเอามาใช้เป็นผลกำไรต่อไป ในเพียงช่วงเวลา 6 เดือน มิสเตอร์เฮนส์ก็ได้โอนเงินดอลลาร์ไปเข้าบัญชีไม่ปรากฏชื่อ เป็นบัญชีนิรนามหลายบัญชี ไม่เพียงจะเป็นเงินจากบัญชีส่วนตัวของเขาเอง เงินที่เก็บออมไว้เป็นค่าเล่าเรียนค่าเทอมลูกสาวคนหนึ่งที่เรียนระดับมหาวิทยาลัยอยู่ด้วย ก็โดนถอนเอาไปใช้ถูกหลอกลวงต้มตุ๋น แต่เขาก็ยังเอาเงินจากบัญชีกองทุนสำรองของโบสถ์ชุมชนที่เขาดูแลอยู่ ออกไปลงทุนในคริปโตด้วย แถมยังแอบเอาเงินธนาคารที่เขาบริหารอยู่ คือธนาคารฮาร์ตแลนด์ไทรสเตทแบงก์ถอนออกไปถึง 47 ล้านดอลลาร์รวมทั้งสิ้น เมื่อเรื่องปรากฏแดงขึ้น ธนาคารของเขาเสียหายรุนแรง จนเป็นหนึ่งใน 5 ธนาคารในอเมริกาที่ล้มไปในปี 2023 กระนั้นก็ตามเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนพิเศษ FBI เข้ามาทำคดีนี้ และจับมิสเตอร์เฮนได้ด้วยข้อหาโกงเงินธนาคารที่ตัวเองเป็นผู้บริหารจัดการสูงสุด มิสเตอร์เฮนก็ยังงุนงง และต้องต่อสู้กับตัวเองอยู่เสมอให้ยอมรับว่าเขานั้นตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงต้มตุ๋นออนไลน์ไปได้อย่างไร ปัจจุบันนี้มิสเตอร์เฮนถูกจำคุกอยู่ โทษจำคุกนาน 24 ปี ผู้จัดการธนาคารเทียบเท่ากับใครต่อใครหลายคนมาถูกหลอกลวงต้มตุ๋นแบบนี้กันได้อย่างไร ต้มกันจนธนาคารล้ม มันสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการต้มตุ๋นออนไลน์นี้มันมีปฏิบัติการที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนซ่อนเงื่อนซับซ้อนและส่งผลกระทบทำลายผู้คนในโลกอย่างกว้างขวางยิ่งนัก วันเวลาในอดีตที่พวกเราเคยได้รับอีเมลจากเจ้าชายแห่งไนจีเรียส่งมาหลอกล่อเราอย่างอดทน ไม่ละวาง วันเวลาแห่งอีเมลหลอกลวงแบบนั้นมันหมดไปแล้ว รายงานของเราเป็นพอดแคสต์ 8 ตอนตั้งชื่อเรื่องว่า Scam Inc. อธิบายว่ากระบวนการต้มตุ๋นหลอกลวงออนไลน์นั้นเป็นเสมือนบริษัทต้มตุ๋นหรือ Scam Incorporated มันมั่งคั่งร่ำรวยและทรงอิทธิพลถึงขนาดจะทำให้รัฐบาลประเทศใดประเทศหนึ่งถูกซื้อได้ จนตกไปเป็นส่วนหนึ่งใต้อำนาจเงินของพวกนักต้มตุ๋นได้ทั้งรัฐบาลทั้งประเทศ แล้วก็แปลงประเทศนั้นให้กลายเป็นรัฐหลอกลวงต้มตุ๋นหรือ cyber scam state ได้แบบเดียวกันกับที่พวกรัฐค้ายาเสพติดข้ามชาติ หรือ narco state ในละตินอเมริกาทั้งหลาย ปฏิบัติการของพวก cyber scam นี้มีอยู่ทั่วทั้งโลกตั้งแต่เมียนมาหรือพม่าไปจนถึงเม็กซิโก ยอดเงินที่โกงกันไปได้ปีหนึ่งปีหนึ่งราวๆ500,000 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขตามการคำนวณของมาร์ติน พูบริก ผู้ชำนาญการในเรื่องกระบวนการอาชญากรจีน แบบมีการบริหารจัดการเป็นระบบมืออาชีพเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า organized crime หรือการก่ออาชญากรรมแบบมีระบบบริหาร เขาเคยทำงานเป็นตำรวจฮ่องกงนาน 11 ปี ข้อมูลเหล่านี้ทำให้กระบวนการต้มตุ๋นออนไลน์ขึ้นเทียบชั้นได้กับกระบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติเลยทีเดียว มันเป็นกระบวนการทำธุรกิจหรืออุตสาหกรรมการก่ออาชญากรรมระดับโลก จะต่างไปจากการค้ายาเสพติดข้ามชาติก็คือเรื่องที่เราไม่สามารถตรวจจับได้ที่ด่านศุลกากรเหมือนตรวจจับยาเสพติด พวกเขาไม่ต้องการเครื่องมืออะไรมากไปกว่าโทรศัพท์มือถือและการเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต เท่านั้นเอง พวกเขาก็สามารถทำให้ทุกคนในโลกตกเป็นเป้า เป็นเหยื่อของการต้มตุ๋น เป็นเหมือนหมูที่ถูกเชือดเลย จากการชวนคุย แล้วก็ลามต่อไปถึงกระเป๋าสตางค์ การต้มตุ๋นหลอกลวงที่มิสเตอร์เฮนส์ หลงตกหลุมพรางนั้น รู้จักกันในชื่อ ภาษาอังกฤษ ว่า Pig Butchering แปลว่าการเชือดหมู ซึ่งแปลมาจากสำนวนภาษาจีน เหยื่อที่จะเป็นเป้าถูกหลอกต้ม หรือหมูที่จะถูกเชือดนั้น จะถูกค้นหาจนเจอตัวในโลกออนไลน์ หรือโซเชียลมีเดียหรือแอปพลิเคชันหาคู่รัก เมื่อชี้เป้าเจอตัวเหยื่อหรือหมูตัวนั้นแล้วก็ขุนหมูให้มันอ้วนพี หรือ fatten up หมูตัวนั้น โดยคนร้ายที่ทำงานเป็นคนขุนหมูด้วยการติดต่อพูดคุยด้วยหางเสียงน้ำเสียงหรือข้อความออนไลน์ แบบเป็นมิตรนานเป็นสัปดาห์สัปดาห์หรือหลายๆสัปดาห์หรือหลายเดือนจนกระทั่งเกิดความคุ้นเคยน้ำเสียง ไว้ใจอบอุ่นใจเชื่อใจ แม้จะไม่เคยเห็นภาพเห็นหน้าหรือพบตัวจริงๆก็ตาม พวกต้มตุ๋นเหล่านี้ จะแสดงตนผ่านการคุยเป็นเสมือนคนที่จะคบเป็นเพื่อนจริงๆได้ หรือจะเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจลงทุนกันได้ หรืออาจจะมีน้ำเสียงเป็นมิตร อบอุ่นเห็นใจ จนอาจจะเกิดอารมณ์รักใคร่ก็เป็นได้ อาจจะจินตนาการเป็นคู่ขา คนรักในจินตนาการผ่านระบบออนไลน์ก็ได้ จากนั้นพวกต้มตุ๋นเหล่านี้ที่ต่อไปนี้จะเรียกว่าพวกสแกมเมอร์ส ก็จะใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจที่สร้างสมมานานจนเรียกว่าหมูอ้วนพีดีแล้ว จึงเชือด หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า slaughter หมูอ้วนอย่างเลือดเย็น ด้วยการแนะนำหรือชวนลงทุน เสร็จสมใจแล้วก็หายตัวหายวับไปกับเงินที่หลอกลงทุนไป ตามหาตัวออนไลน์ที่ไหนก็ไม่เจอ ในกรณีของมิสเตอร์เฮนแห่งธนาคารเล็กๆชื่อ Heartland Tri-State Bank เมืองเอลคาร์ตรัฐแคนซัสนั้น ตัวคนสแกมเมอร์ที่ต้มตุ๋นนั้นอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนอยู่ในออสเตรเลีย หลอกล่อให้ไปลงทุนในเงินคริปโตเคอเรนซีหรือเงินดิจิทัล โดยซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินสดคริปโตกันบนเว็บไซต์ปลอมๆ เว็บปลอมนี้ปลอมอย่างละเอียดแยบยลเหมือนของจริงจัดตารางตัวเลขบัญชีการเคลื่อนย้ายตัวเลขการเคลื่อนไหวสถิติต่างๆให้มิสเตอร์เฮนส์ได้เข้าไปติดตามดูติดตามการลงทุนผลการลงทุนผลกำไรขาดทุนอันเป็นตัวเลขงดงามบนจอได้ตลอดเวลาเป็นแรมเดือนแรมปี ทั้งหมดเป็นเสมือนนวนิยาย มันไม่ใช่ข้อมูลจริงบนจอเลย เงินจริงๆนั้นสลายหายไปนานแล้ว มีแต่ตัวเลขบนจอ กว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้ว เพราะว่าเวลาจะขอถอนเงินคืน ก็ไม่มีอะไรให้ถอนจริงๆ หรืออาจจะหลอกต่อไปว่า ถ้าจะถอนก็ถอนได้ แต่มีค่าธรรมเนียม มีฟอร์มให้กรอก ละเอียดยิบ จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อกรอกฟอร์มและจัดการคืนเงิน อันเป็นกำไรตัวเลขงดงามมหาศาลนั้นได้ ก็ต้องส่งโอนค่าธรรมเนียมให้อีก จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้คืน ฉับพลันคนขุนหมูคือสแกมเมอร์กับเล้าหมูคือเว็บไซต์ปลอม ก็หายวับไปกับตา ตามหาอย่างไรก็ไม่มีวันเจอ การเกิดและเติบโตของกระบวนการสแกมเมอร์ออนไลน์นั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วกว้างขวาง เป็นการโอนถ่ายย้ายเงิน อันเป็นความมั่งคั่งของชนชั้นรายได้ระดับปานกลาง หรือที่เรียกว่าชนชั้นกลาง หมายถึงว่าชนชั้นรายได้ปานกลาง ส่งเข้าไปในโลกมืดของอาชญากรเป็นจำนวนเงินมหาศาลในแต่ละปี เจ้าหน้าที่ FBI ของสหรัฐรายงานว่า ในอเมริกามียอดเงินสูญเสียไปในการถูกหลอกลงทุนนี้มากกว่า 12,500 ล้านดอลลาร์ ในปี 2023 เพิ่มขึ้น 22% จากปีก่อนหน้า สูงกว่าตัวเลขความสูญเสียการขโมยรถยนต์หรือการโจรกรรมอื่นๆทั้งหมดมากมายนัก ว่ากันตามจริงแล้วตัวเลขที่ว่านี้น่าจะต่ำกว่าตัวเลขจริงๆมากมายนัก ด้วยเพราะคนที่ถูกหลอกต้มตุ๋นนั้น จะมีความรู้สึกว่าอับอาย มักจะไม่ค่อยยอมรับความจริง ไม่แจ้งความดำเนินคดี ไม่พูด ไม่กล้าให้ใครรู้ ถ้าจะสามารถปกปิดไว้ได้ เพราะว่าความอับอายนั่นเอง นอกเสียจากว่าเป็นคดีความกระทบคนอื่นที่เสียหายด้วย เช่นกรณีของมิสเตอร์เฮนตามตัวเลขของเอรินเวส อดีตอัยการรัฐผู้ทำคดีเชือดหมูในอเมริกายุคแรกๆ ก็อาจจะอยู่แถวๆ 50,000 ล้านดอลลาร์ เธอว่าชาวอเมริกัน1 ใน 100 คนตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์กันทุกปีทุกปีหลายคนอายุยังน้อย เป็นคนหนุ่มคนสาวทำงานประเภทเทคโนโลยีระดับสูงหรือที่เรียกว่าไฮเทค เก็บเงินสร้างตัว หลายคนเป็นตำรวจก็มี เป็นตำรวจพิเศษที่เรียกว่า FBI Federal Bureau of Investigation หรือ SBI ของไทยประมาณนั้น ก็มี FBI เองก็ถูกหลอก ขณะที่ FBI คนนั้นก็กำลังสอบสวนคดีถูกหลอกด้วย พวกนักการเงินที่ปรึกษาการลงทุนมืออาชีพ นักจิตวิทยาล้วนแต่โดนหลอกต้มตุ๋นกันเป็นแถวเป็นแนว นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอก ว่าพวกสแกมเมอร์นั้นเก่งกาจแยบยลขนาดไหน สาวฟิลิปปินส์คนหนึ่ง ชื่อริต้าเป็นชื่อสมมุติ เป็นสแกมเมอร์ที่หนังสือพิมพ์ Economist ได้สัมภาษณ์ หลังเธอหนีออกมาได้จาก KK Park ย่านชเวโกโก ฝั่งเมียวดี นี่หลายสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ ในประเทศไทยที่เป็นข่าวเมื่อไม่นานที่ผ่านมา นั้นอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดตากของประเทศไทย นานก่อนที่ไทยร่วมกับจีนจะจัดการทลาย KK Park ชเวโกโกด้วยการเริ่มตัดไฟสัญญาณ Wi-Fi เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 แต่เรื่องที่ริต้าให้สัมภาษณ์ Economist นี้เกิดขึ้นปีก่อนหน้านี้ เธอเล่าว่าตัวเธอกับเพื่อนร่วมงานต้มตุ๋น ก็จะได้รับเอกสารคู่มือการทำงาน ว่าด้วยวิธีการหลอกต้มตุ๋นเหยื่ออย่างละเอียดมีการอบรมหลักวิชาการเบื้องต้นเรื่องคริปโตเคอเรนซีเงินดิจิทัล วิธีการหลบหลีกหากมีใครพยายามตามจับหรือหา พยายามจะปิดโซเชียลมีเดียปลอมๆของพวกเขา มีการอบรมเรื่องวิธีการชวนสนทนากับเหยื่อ คุยให้เพราะ คุยในเรื่องหนังสือดนตรีการทำสวนเรื่องฟุตบอลคำถามเสแสร้งแบบไร้เดียงสา ไม่ได้ตั้งใจ เพื่อจะให้ได้ระแคะระคายไปถึงเรื่องเงินในบัญชีเล็กๆน้อยๆบ้าง หรือความมั่งคั่งของหมูผู้เป็นเหยื่อรอเวลาถูกเชือดในบั้นปลาย ริต้าสาวฟิลิปปินส์ ถูกสั่งให้ถามเรื่องบ้านเรื่องรถยนต์ถามเรื่องมหาวิทยาลัยที่เคยเรียนเหยื่อจะต้องเป็นคนรวยหน้าตาไม่หล่อไม่สวยและดีแล้ว คู่มือสอนว่า คนแบบนี้แหละ ที่มักจะใส่ใจและชอบเอาใจผู้หญิง ที่ตัวเองได้รู้จักหรือได้คุยด้วย นอกจากนั้นก็มีคำสอนเรื่องการสร้างความสนิทชิดเชื้อ ให้กับเหยื่อ ถึงขั้นใกล้ชิดในอารมณ์ จะพูดจะคุยอะไรกันก็ให้ชื่นชมยกย่องเอาใจเหยื่อไว้ เป็นดีที่สุด พยายามสะท้อนน้ำเสียงและอารมณ์ความรู้ของเหยื่อกลับไปยังตัวเหยื่อด้วย อารมณ์อย่างเดียวกันที่เห็นอกเห็นใจเข้าใจห่วงใย พูดทักทาย Good morning ตอนเช้า ตกเย็นก็ Good night ราตรีสวัสดิ์ก่อนนอน เสียงอ่อนหวาน เรียนรู้เรื่องต่างๆในชีวิตของเหยื่อให้มากมีช่องว่างหลุมลึกในอารมณ์ความรู้สึกของเหยื่ออะไรบ้างที่จะช่วยเติมให้เต็มได้ แคทตี้ วิลสันที่ปรึกษาด้านจิตวิทยาในรัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกาซึ่งช่วยดูแลรักษาคนไข้ส่วนหนึ่ง ที่เคยเป็นเหยื่อสแกมเมอร์สเรียกว่า ไอ้เทคนิคที่พวกสแกมเมอร์ใช้ เธอเรียกว่าเป็นอาวุธทางจิตวิทยาหรือ psychological weapons เพราะมันมีประสิทธิภาพมากจริงๆพอๆกับมีดหรือปืนเลยทีเดียว แต่ว่า พวกสแกมเมอร์ บางทีก็กลายเป็นเหยื่อถูกหลอกเสียเองก็มี องค์การสหประชาชาติประมาณว่าในปี 2023 อย่างน้อยมีพวกที่ถูกบังคับให้ไปเป็นสแกมเมอร์ราวๆ 220,000 คน เฉพาะในประเทศ เมียนมาและกัมพูชา อีริก ไฮน์ส์จากองค์กรภาคประชาชนชื่อ International Justice Mission บอกว่ามีคนจากกว่า 70 ประเทศถูกล่อลวงหลอกล่อหรือชักชวนเข้าไปเป็นสแกมเมอร์ในโรงงานต้มตุ๋นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวนมาก แล้วคนจำนวนมากเหล่านี้มีการศึกษาดีจบระดับมหาวิทยาลัยจากประเทศที่ยากจน ถูกหลอกล่อว่าจะได้งานดีๆรายได้ดี โดยไปทำงานใน call center หรือศูนย์รับโทรศัพท์บริการลูกค้าข้ามชาติ ในรายงานขึ้นปกเรื่อง Scam Inc. โดย Economist ฉบับวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อดีตสแกมเมอร์ได้ให้รายละเอียดว่าด้วยสภาพการทำงานและที่ทำงานอันน่าหดหู่ใจ จาเลวชาวยูกันดาผู้ถูกกักตัวในที่ทำงาน บังคับให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์ต้มตุ๋นออนไลน์ที่พม่าหรือเมียนมาในปี 2023 บอกว่าหากเราทำงานไม่เข้าเป้าพวกหัวหน้าผู้คุม มันก็จะลงโทษเอาไฟฟ้าช็อต ส่วนซาร่าเป็นชื่อปลอมของชาวแอฟริกาใต้ที่ถูกหลอกไปทำงานในพม่า หัวหน้าก็ขู่ว่าถ้าทำงานไม่เข้าเป้าไม่ได้เงินมากตามเป้าจะถูกส่งขึ้นไปชั้น2เป็นโสเภณี พวกผู้หญิงที่ขึ้นชั้น2จะถูกบังคับทางเพศทุกคน สำหรับริต้าที่ถูกกักบริเวณทำงานในอาคารใกล้ๆกันในช่วงเวลาเดียวกันกับซาร่าบอกว่า เธอได้พบชาวเอธิโอเปียคนหนึ่งที่ถูกตัดไตไปข้างหนึ่งโทษฐานทำรายได้ต่ำกว่าเป้ามาก หากว่าใครต้องการออกจากงานสแกมเมอร์ไปเลย ก็จะต้องให้ญาติพี่น้องในต่างประเทศของตน จ่ายเงินค่าไถ่ตัวออกไปในราคาสูงหรือบางคนก็ต้องหลอกเพื่อนคนอื่น ให้เข้ามาทำงานแทนตัวเองให้ได้ จาเลวชาวยูกันดาเข้ามาทำงานที่นี่ คือที่ KK Park ชเวโกโก ตรงข้าม แม่สอดหรือฝั่งเมียวดีนะครับ จาเลวชาวยูกันดาเข้ามาทำงานที่นี่ก็เพราะเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ทำงานอยู่หลอกให้เขาเข้ามาทำงานแทนบอกว่ารายได้ดี เป็นงานฝ่ายข้อมูลการตลาดออนไลน์ ทั้งหมดนี้เหมือนหมูถูกเชือดถูกกักไว้ในคอกของต้นดอกโคลเวอร์ สำนวนภาษาอังกฤษว่าอย่างนั้นนะครับ ปฏิบัติการสแกมเมอร์จะเติบโตได้ดีในที่กฎหมายเอื้อมเข้าไปไม่ถึง เช่นในประเทศพม่าซึ่งเป็นที่สู้รบของชนกลุ่มน้อยต่างๆในพื้นที่ครอบครองพื้นที่เล็กๆแคบๆผู้มีอำนาจคุมพื้นที่ก็รับเงินปิดหูปิดตาปิดปากไม่รู้ไม่เห็นใดๆ หรือในประเทศที่ทุจริตคอร์รัปชันกันทั้งประเทศเช่นในกัมพูชา ที่เจ้าหน้าที่รัฐรับเงินปิดตาปิดหู ไม่มอง ไปทางผู้ก่อเหตุร้าย หรือพวกสแกมเมอร์หันหน้าไปมองทางอื่น ปิดปากไม่พูดอะไรก็ได้ แล้วพวกสแกมเมอร์ก็มีอาคารสถานที่เป็นกลุ่มอาคารแบบล้อมปิดเป็นย่านหรือเมืองเล็กๆของตนเองล้อมรั้วลวดหนามทำกำแพงติดกล้องวงจรปิดสอดสายสายตามองดูเพื่อตรวจตรารักษาความปลอดภัยตลอดเวลา พร้อมทั้งหน่วยรักษาความปลอดภัยติดอาวุธครบมือในพื้นที่อาคารสแกมเมอร์ ในพม่ากลุ่มเดียวที่เรียกว่า park เดี่ยวๆเช่น KK Park เมียวดีเมียนมา ในแซมเฉินอดีตนักธุรกิจชาวไต้หวันผู้ร่วมทำงานกับหลายรัฐบาล ช่วยเหลือหาทางช่วยผู้ถูกหลอกเป็นสแกมเมอร์ออกมาสู่อิสรภาพได้ ได้เล่าว่าพื้นที่เขตต้มตุ๋นพื้นที่หนึ่งอาจจะมีปฏิบัติการ หลายกลุ่มมีคนทำงานรวมกันหลายพันคนกลุ่มปฏิบัติการแต่ละกลุ่มเข้ามาเช่าพื้นที่ทำงานกันมากหลายกลุ่มหลายพวกหลายบริษัทที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรต่อกันโดยตรงเลย กลุ่มสแกมเมอร์ก็มีกลุ่มฟอกเงินก็มีกลุ่มแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศก็มีกลุ่มทำซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีทำซ่องโสเภณีก็มี ทั้งหมดอยู่ในย่านเดียวกันรวมอยู่ในกลุ่มอาคารหรือในอาคารเดียวกันเป็นชุมชนประกอบอาชญากรรมข้ามชาติแบบครบวงจรหรือที่เรียกว่า International Criminal Operation Complex อย่างแท้จริง แถมหัวหน้ากลุ่มแก๊งยังมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายพนักงานระหว่างกันก็มี สงครามความยากจนและการขาดโอกาสในชีวิตทำให้พวกนายจ้างกระบวนการต้มตุ๋นหาคนมาร่วมทำงานได้ง่าย จำนวนไม่น้อยมาทำงานด้วยความสมัครใจมันสะดวกปลอดภัยจากการถูกกดขี่บังคับเยี่ยงทาส ที่เขาทำกับคนที่ไม่สมัครใจดีกว่าทำงานแบบถูกบังคับ พวกหัวหน้ากลุ่มมักจะชอบที่จะได้คนทำงานโดยสมัครใจมากกว่าดีกว่าปัญหาน้อยกว่า ยิ่งสมัยนี้ใช้ AI ความชาญฉลาดเสมือนจริง Artificial Intelligence สะดวกสบายกว่า ลดความจำเป็นที่จะต้องกักกันคนทำงานที่รู้ภาษาอังกฤษดีทุกรายไป แจ็คกี้เบิร์นส์โคเวนแห่งบริษัท Chainalysis วิเคราะห์ข้อมูล Cryptocurrency Wallet ที่ควบคุมโดยพวกสแกมเมอร์ มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์บอกว่า Ecosystem หรือระบบนิเวศทางเทคโนโลยีของพวกอาชญากรใต้ดินนั้นเป็นเสมือนตลาดการเงินที่สมบูรณ์แบบครบวงจรเลยทีเดียว พวกอาชญากรเหล่านี้ยินดีเสมอที่จะทำอะไรเบี่ยงเบนไปทางไหนก็ได้ที่ได้เงิน พบว่ามีกลุ่มอาคารหรือชุมชนเสมือนเมืองอาชญากรรม ย่อยๆมีมากขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแอฟริกา ยุโรปตะวันออกตะวันออกกลางและอเมริกาใต้ เมืองอาชญากรรมเหล่านี้ปีที่แล้วยังพบแม้กระทั่งบนเกาะ Isle of Man ชายฝั่งแผ่นดินใหญ่ของอังกฤษ บรรดาเครือข่ายอาชญากรละตินอเมริกาก็พากันเปลี่ยนกิจการมาเป็นแก๊งต้มตุ๋นเชือดหมูหรือสแกมเมอร์กันมากขึ้น รวมทั้งพวกที่เรียกตัวเองว่า Jalisco Generation ในเม็กซิโก วันนี้ก็จบตอนที่ 3 ของรายงานพิเศษจากนิตยสาร Economist ตามที่ ผมรายงานมานะครับยังมีอีกหลายตอนตอนละ20 นาทีนะครับ ทุกวันศุกร์ตอนเช้า ประมาณสัก 6 นาฬิกาอสมท 96.5 ก็จะนำรายการนี้ขึ้น YouTube ให้ท่านชมไปตลอดกาลนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านรอดพ้นจากการหลอกลวงต้มตุ๋น และติดตามข่าวสารจากกระผมต่อไปสวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับ